คือ พอโดนหอมแก้มซ้ำหลายๆรอบเหมือนกันนะ
เออเออ เฮ้ย ก็ หอมแก้วเหรอ ยังไม่โดนเลย
เมื่อวันอาทิตย์
ไม่โดน
โดนค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เออพอดีตรงหูผมมีอะไรเกาะอยู่ครับผม พี่เพิร์ธก็เลยแบบ เอ๊ะเป่าเป่าให้อะไรอย่างนี้ ใช่
เจ็บไหมอะ
อะไรเหรอ
เจ็บไหม
อ๋อเจ็บครับโดนแผล <laughs> ถลอกแล้ว อะไร
แล้วก็คือล่าสุดก็คือวันที่รวมพล
วันที่รวมพล
อ่าก็อีกหนึ่ง
เฮ้ย อันนั้นไม่ใช่ อันนั้น เขาเช็คไงว่าแบบผมผมมีอะไรติดหรือเปล่าแบบกลิ่นกลิ่นเหม็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบหันหันมาพอดีอะไรอย่างงี้
เขาเป็นคนติด skinship ติดอะไรแบบนี้
<laughs> ก็เอาจริงๆน่าจะทั้งคู่นะครับติด skinship เนี่ย
อ๋อเหรอเพราะพี่ไม่ค่อยเห็น
เออมีเพราะผมกับพี่เพิร์ธเนี่ยมีความคล้ายกันมาก ใช่ skinship นี่ น่าจะ ก็ชอบทั้งคู่นะครับ หมายถึงแบบเวลาจับตัวมันสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตัวหรือว่าแตะกับคนนี้
แค่กับคนสนิทครับผม
อืม
ถ้าสำหรับผมนะแค่กับคนสนิทครับผม ก็ถ้าคนที่เราไม่ค่อยสนิทด้วย เราก็จะไม่ค่อยกล้าแตะตัวด้วยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเรารู้สึกสบายใจมากกับการได้ทำงานกับพี่เพิร์ธครับ รู้สึกว่าแฟนปาร์ตี้ที่ผ่านมานี้เป็นอะไรที่โคตรสนุกเลยครับผมขอบคุณทุกคนจริง
อืม
ๆ ที่ชื่นชอบนะครับผม